รับพรนะ เราก็ขอให้จิตใจของเธอทุกคนนะ ที่เรามีความเด็ดเดี่ยว แล้วก็แน่วแน่กับการประกอบคุณงามความดี ทุกคนเราเข้าใจว่าเราก็เพียรพยายามที่จะ ยับยั้ง ไม่ให้จิตของเรามันมีความชั่ว แล้วก็เพียรพยายามที่จะทำแต่สิ่งที่เป็นความดีให้มาก การทุ่มเทในสิ่งที่เธอลงแรงลงใจเราไปทำเพื่อแลกกับการไม่กลับมาเกิดเนี่ย มันคุ้มค่า ถึงเวลานี้มันจะยังไม่ได้เห็นผลเป็นหน้าเป็นตา แต่เธอก็จง มีความมั่นใจเถอะว่า เราเดินมาถูกทาง เราไม่ได้เดินตามคนอื่นแต่เราตามพระพุทธเจ้าเดินตามเหล่าพระอริยสาวกขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีหลวงพ่อของเราเป็นที่สุดเนี่ยนะเราเดินตามท่าน ท่านถึงตรงไหนเราก็ถึงตรงนั้นนั่นแหละ ถึงเวลานี้มันจะยังมีความ ไม่แน่ชัดในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจในธรรม แต่เราก็ได้รับ ความรู้ยิ่งในการเจริญสมณธรรมมาพอสมควร ก็ขอให้วิการดำเนินไปในเส้นทางของเธอเนี่ยจงอย่าได้มีอุปสรรค หมายถึงว่าอกุศลกรรมอันใดแต่ในอดีตอกุศลกรรมเหล่านั้นมีผู้คอยจองล้างจองผลาญ อกุศลกรรมในอดีต มีผู้คนเหล่านั้นคอยขัดขวาง อกุศลกรรมเหล่านั้นใดๆแต่ในอดีตมีสิ่งที่คอยตัดโอกาสของเธอ ทั้งตัดร่างกายเธอให้มีความเวทนาตัดความสุขทางจิตใจของเธอตัดโอกาสในการที่จะทำความดีของเธอ ไม่ว่าอกุศลกรรมอันใดๆที่ตามมาเพื่อเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้เธอทั้งหลายนั้นเดินไปด้วยความยากลำบากในการเข้าถึงอริยมรรคและอริยผล ก็ขอให้สัตยาธิฐานคือการอ้างถึงพระบารมีขององค์เสด็จพระทศพล บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่สุด อ้างในบารมีแห่งพระธรรมและบารมีของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายสืบๆกันมามีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นที่สุด ขอได้โปรดสงเคราะห์ดลบันดาลให้เธอ อัน มาจากกุศลผลความดีที่ทำมาตั้งแต่ต้นคือแต่ในอดีต มาจนถึงปัจจุบันชาติแล้วก็ในอนาคตอันพึงที่เรามีโอกาสทำกันต่อไป บุญเหล่าใดที่มีกำลังมากเราก็เป็นผู้ขนขวายกระทำกันอย่างเนืองๆคือเป็นปกติ ก็ขอให้กุศลผลบุญเหล่านี้จงเป็นเกราะคุ้มครองและขจัดขัดขวางอย่าให้สิ่งที่เป็นอกุศลกรรมที่กล่าวมา มาเป็นเครื่องทำลาย ในการเข้าถึงซึ่งอริยมรรคและอริยผลของเธอแม้เสียนิดเดียว ขอให้กุศลและความดีจงเปิดทางสว่างให้เธอสามารถรู้แล้วก็เห็นและเข้าถึงในสิ่งที่เธอรู้เธอเห็นได้อย่างเต็มหัวใจของเธอ มีความกระจ่าง ไม่มีความมืดมนไม่กระสับกระส่ายมีความรื่นเริง ในธรรมเสมอ มีความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในธรรมตลอดเวลามีการรับรู้ธรรมอันเป็นของอันเป็นจริง หลีกพ้นจากธรรมอันเป็นเครื่องปรุงแต่งที่ไม่ถึงมรรคถึงผลไม่สามารถมากวนใจเธอให้กระสับกระส่ายหรือวุ่นวายตาม ขอให้เธอจงเดินบนเส้นทางที่เหล่าพระอริยะทั้งหลายท่านเดินกันอย่างครบถ้วนและบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องเป็นผลให้เธอทุกคนนั้นได้เข้าถึงนิพพานชาตินี้ได้โดยง่ายทุกท่านทุกคนเทอญ
หลวงพ่อเพิ่งขอไฟ